ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับและสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามในขณะนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการต่อนะครับคาราโอเกะนะครับปรีคาราโอเกะแบบสัญญาณอิสระนะครับก็คือแบบว่าสัญญาณอิสระก็คือหมายที่หมายถึงนะครับก็คือปรีนะครับปรีของปรีไมค์นะครับก็ เราเร่งเสียงไมค์นะครับอิสระนะครับก็คือว่า เวลาเร่งเสียงไมค์เล่นไมค์ก็คือ ใช้เฉพาะปรีไมค์นะครับไม่เกี่ยวกับ ตัวปรีเจ็ดแบนนะครับหรือเครื่องเล่นบลูทูธต่างๆนะครับก็คือเสียบไมค์ปุ๊บ ต่อให้เราไม่เร่ง volume เสียงปรีเจ็ดแบนนะครับเราก็สามารถ เล่นที่ปรีคาราโอเกะได้สะดวกนะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวอื่นนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเรานะครับ มาชมนะครับขั้นตอนนะครับผม การต่อสายสัญญาณนะครับว่าระบบปรีอิสระ ปรีคาราโอเกะนะครับต่อแบบอิสระเสียงอิสระนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับก็เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับมันไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจในการต่อสายนะครับอันนี้คือผมทำเป็นชุด นะครับผมชุดนี้นะครับสาธิตให้ดูเลยครับผม ครับ ในระบบปรีสัญญาณคาราโอเกะนะครับที่ผมทำนะครับผมจะเล่นแค่เสียงกลางนะครับคาราโอเกะของเรานะครับมีมิติแค่เสียงกลางนะครับเสียงเบสนี่คือไม่ได้เอาเข้าตัวคาราโอเกะนะครับเสียงเบสไม่ได้เอาเข้านะครับผม ครับก็ในระบบนะครับอันนี้ก็เป็นแจ็ค input นะครับผมที่ทำไว้หรือแจ็คเครื่องเล่นนะครับก็เสียบไว้ตามปกตินะครับ เราจะมาเล่น คาราโอเกะนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ สัญญาณนะครับ ปกตินะครับ power amp เรานะครับมันจะเป็นสี่ channel นะครับผม power amp เราจะเป็นสี่ channel นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครับ ปรีคาราโอเกะเรานะครับมีสัญญาณออกแค่ แอล อาร์ นะครับสองนะครับอ่า แล้วบางคนก็งงนะครับว่าทำไมมันมีแค่สองรูนะครับแล้ว power amp เรามีอยู่สี่รูนะครับ วิธีนะครับที่จะทำให้ ไอ้ฟังได้ก็คือหนึ่งนะครับ นะครับทุกท่านต้องซื้อนะครับแจ็คสัญญาณนะครับแยกนะครับ ผมมาแยกให้มันเป็นได้สองเส้นนะครับผมแยกจาก อ่าเป็นเป็นแจ็ค หนึ่งออกสองนะครับผม ตัวเมียตัวเมียหนึ่งนะครับตัวผู้สองนะครับเป็นตัวเสียบนะครับผมอันนี้คือสัญญาณแยกนะครับแยกสัญญาณจากสองให้เป็นสี่ช่องนะครับผม อ่าแต่ว่าวิธีผมนี่ก็คือเชื่อมด้านในนะครับเชื่อมด้านในของตัวแอมนะครับผม วิธีของผมนะครับเชื่อมด้านในจากตัวแอมนะครับ การเชื่อมสัญญาณนะครับก็เชื่อมสัญญาณบวกลบนะครับด้านในนะครับผมเดี๋ยว ผมจะดูตัวเก่าๆให้นะครับ เนี่ยครับ อ่าเราเชื่อมสัญญาณนะครับ ด้านในนะครับ อ่าโยงนะครับผม โยงนะครับ อ่าอันนี้คือคือลักษณะที่ผมทำนะครับสัญญาณด้านในนะครับคือเชื่อมเอานะครับ ใช้สายสัญญาณแค่สองเส้นนะครับปกตินะครับ อ่าโดยวิธีการต่อนะครับ power sub นะครับสายซับก็ต่อเข้ากับ ซับของปรีนะครับ ตามปกตินะครับผม แล้วก็ เสียงกลางนะครับ อันนี้คือวิธีอิสระนะครับผม เสียงกลางแล้วก็ต่อ นะครับ ตัว front หรือ rear ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น output ของเสียงกลางนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับผมต่อไปนะครับแล้วก็มาเสียบที่ Input นะครับ Input ตัวปรีคาราโอเกะนะครับ อ่าแล้วก็ เสียบนะครับ output จากคาราโอเกะนะครับ มาเข้านะครับ มาเข้าตัวแอมนะครับ ตัวแอมนี่คือปกติแล้วนะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่า ผมได้เชื่อมสัญญาณจากด้านในนะครับก็คือทำให้มันเป็นสอง channel นะครับผม เชื่อมสัญญาณเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าทุกทุกท่านยังไม่ได้เชื่อมนะครับทุกท่านก็ต้องได้ซื้อแจ็คแยกสองนะครับให้เป็นสี่หัวนะครับผมเสียบให้ได้ทั้งสี่นะครับถึงจะได้ใช้งานได้ทั้งทั้งตัวแอมนะครับ ครับนี่คือระบบ เสียงไมค์อิสระนะครับผมไม่รวมตัว pre เจ็ด band นะครับก็คือเป็นระบบที่ ใช้ไมค์ได้สะดวกนะครับโดยที่ไม่ต้องเร่งปรีนะครับผมเร่งแค่ตัวไมค์อย่างเดียวนะครับ ใช้งานคล่องนะครับผมเสียงชัดแจ๋วครับไม่หวีดไม่หอนหวีดหอนนี่คือในกรณีที่เราเร่งแรงเกินไปแล้วนะครับก็คือสัญญาณที่เราได้นี่คือไมค์นี้ออกมาดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมทำนะครับ ครับก็นี่คือนะครับการต่อสายนะครับเสียงไมค์อิสระของผมเองนะครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับผมเดี๋ยว ผมว่างเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปเทคนิคการทำเครื่องเสียงนะครับ ต่างๆไว้นะครับ เดี๋ยวมาให้ชมกันนะครับผมครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ